ໄຄແນ່ນະບໍ່ ວ່າຢາກເມືອນະ?
ໄຄແລ້ວ ມັນວ່າໄປກວດ ມັນວ່າບໍ່ເຫັນ.
ອ່ະ ໃສ່ຖົງຢາງເລີຍ ນ້ຳເອົາ. ໝອນເຮົາມີຈັກໜ່ວຍ ເບິດລະບໍ່?
ເອົາລົງລະບໍ່?
ເອົາລົງເບິດລະ.
ຢາໂຕ
ໂອ້ ມາເດີ ມາປະໄດ້ບາດນີ້ ຮຽນຈົບເລີຍ.
ເຊົາຄືກັນແຫຼະເດີ.
ເຊົາທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ເດີ <laughs> ຄ່ອຍໄດ້ ໜ້າມືດເດ້.
ຍ່າງໄວເດ້.
ເຂົ້າວ່າສອງຕິບ ວ່າບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເມືອວ່າ <laughs> ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເມືອ ເຫັນຢູ່ກິນເຂົ້ານີ້ກ່ອນ. ເຄື່ອງເກັບຂອງແລ້ວແລ້ວ ຊິເມືອປະເດີທາງນີ້. <laughs> ໂດຍ ເພິ່ນໃຫ້ອະນຸຍາດເມືອແລ້ວເພິ່ນນະ ເຄື່ອງເຮົາເບິດແລ້ວນີ້.
ເຄື່ອງເຮົາຄືຫຼາຍ ແຕ່ມານອນຄືນດຽວ
ສອງ
ສອງຄືນ
ສອງຄືນສາມມື້ ແມ່ນ. ເດ້ນີ້ ເພິ່ນເອົາຢາມາລະ ເດີ ໄປ ດຽວແຕ່ເຮົາຈະເອົາເຄື່ອງເຮົາລົງໄປໄວ້ກ່ອນ ເຄື່ອງຂອງເກັບໄວ້. ເພິ່ນໃຫ້ເມືອແລ້ວ ຖ້າແມ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບລົງມາຮອດລຸ່ມແລ້ວ ດຽວວ່າຕ້ອງມີມາເອົາເດີ ຂຶ້ນລົດເດີ. ຂອງກິນນີ້ໄວ້ໃນກໍໄດ້ເດີ ຂອງກິນ ຢ້ານບໍ່ຂີ້ຝຸ່ນ. ອ່ະ ນະ ອັນແຕ່ພໍລາວກຳລັງໄປຄຸຍກັບແພດກັບໝໍເພິ່ນ ເພິ່ນກຳລັງບອກເລື່ອງນັ້ນ ກິນເຫັດກິນຢາ ເຂົ້າໄວ້ໃນຕົວນີ້ ເອົາໄວ້ຝັ່ງດຽວນັ້ນແຫຼະ ກິນ. ຫຍັງກໍລົງມາແລ້ວເພິ່ນວ່າ ມີແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ເມືອກິນຢາຢູ່ບ້ານບາດນີ້. ເພາະວ່າເພິ່ນປົວຫົວໃຈຫັ້ນໂອເຄແລ້ວເພິ່ນນະ ເພາະຫົວໃຈທີ່ວ່າເຕັ້ນບໍ່ປົກກະຕິນະ. ໄປ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປເອົາຖົງນັ້ນໄວ້ກ່ອນ. ເຈົ້າຖົງນີ້ກໍໄດ້ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນໄປນຳພໍ່ອີກອະ. ຢ່າຈັດຢູ່ນີ້ອະ ກໍມີແຕ່ເຄື່ອງເອົາລົງມາແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ແມ່. ອ່ະເນາະ ດຽວທາງທີ່ບຸນຂຶ້ນໄປຮັບເອົາແມ່ກ່ອນບາດນີ້. ແຕ່ທາງວ່າຕ້ອງມີຈັດຢູ່ລົດຖ້າ ມາສອງຄືນ ສອງຄືນສາມມື້ນີ້ເນາະ ກະຊິໄດ້ເມືອກ່ອນບາດນີ້. ທາງໝໍເພິ່ນວ່າລົງເບິດແລ້ວ ເລື່ອງຍັງເຫຼືອແຕ່ ລາວຍັງໜັກງອນ ແຕ່ວ່າແມ່ລາວວ່າຢາກເມືອກິນເຫືອກິນຢາຢູ່ບ້ານກ່ອນ.
ผู้เฒ่าอะนะ ถ้าว่าไข้แน่ก็อยากเมือเนาะ นี่กับเงินกับคำมีแหละเว้ยพี่น้องเอ้ย ก็ซอยกันอยู่ลูกเต้าเนาะ สามัคคีกันอยู่ แต่ว่าคันผู้เฒ่าใด ทางลูกๆก็บ่อยากให้เมือนะ อยู่ก่อน แต่ว่าเราว่าอยากเมือก็ตามใจเรา ให้เราเมือก่อน ว่าจั่งใดก็จั่งว่ากันเพิ่นนะ แต่เกี่ยวกับหัวใจก็โอเคแล้ว หัวใจเรานี่ มีแต่เพิ่นแนะนำให้เอายาหยังมากินเนาะ โดย ไป สะบุญสิขึ้นไปเทิงก่อน ให้ทางว่าทงมีเพิ่นจัดอยู่รถเด้อ โดย โดย ตอนนี้ย่างขึ้นบันไดทางนี้ก่อน ขึ้นไปหาเอาท่าแม่ก่อน ปื๊ด
ฮะ ได้บ่หันนะ
เอาเด้อ ให้เพิ่น ให้แพทย์เพิ่นบ่ได้ปลดให้แม่เอ้ย แล้วเอามาแล้วบ่ยาพอ
มา
เดี๋ยวให้เพิ่นนำมาปลดนี่ให้เด้อ เด้อ ปลดเข็มให้แน่ เอ้า ผ้ายังมีอยู่บ่
มีนะ ยาว
ไปอุ้มลงเอา ค่ะ ไคแน่นะบ่ว่าอยากเมือนะ
ไคแน่ มันว่าไปกวด มันว่าบ่เห็น มันว่าบ่เห็นหยัง มาปลด
อ่ะ บาดนี้เก็บผ้าเก็บผ่อน นุ่งเอารถเสื้อได้ไหม ถือเอายานี่ ไป บาดนี้เนาะ กลับปะแล้ว บาดนี้เฮียนจบเลย อ่ะ เติมยางเลย น้ำเอา หมอนมันมีจักหน่วย เบิดแล้วบ่
เอาลงแล้วบ่
เอาลงบ่ล่ะ เออ อ่ะ
มือป้าเด้อ มือป้าเด้อ
โอ้ มาเด้อ มือป้าได้บาดนี้ เฮียนจบเลย
มือป้าเด้อ เออ เจ้าคือกันแหละเด้อ
เจ้าทุกคนนั่นแหละ
เด้อ <laughs> ไปเนาะ เมือแล้วบาดนี้ ยังเดือ กลับแล้ว ไป ลงแล้ว มาเด้อ เมือป้าเด้อ บ่มีหยังแล้วเนาะ <laughs> คอยแล้ว หน้ามืดเด้ <laughs> เออ ลูกผัวพาเมือเลย เจ๊ถ้าพอไปจ่ายบ่เท่าไหร่บ่
400,000 ปลาย
แต่ค่ายามากิน รวมๆ เบิดแล้วก็ตกอยู่ เติบหนึ่งอยู่ พี่น้องเอ้ย พี่ เมือทางพี่เดี๋ยวพ่อลงพี่ เออ จะเอา
รวมเบิดก็เบิดหลายเติบเลย
เบิดหลายก็บ่เป็นหยัง คอยเซาเนาะ ไป บาดนี้ โอเค มาฮอดหลุมแล้ว เลิกขึ้นทางใดเพิ่น สาดามาห่อไว้นะพ่อเด้อ เย็ดปิว หายเป่งวันเนี่ย ขึ้นฝั่งนั่นนะ ปิดอีกไหม ปิดไหม โอเค ขึ้นฝั่งเดียวเด้อ ฝั่งนี้ไว้เครื่องเลย อ่ะ กลับแล้วตอนนี้เนาะ เมื่อแหละ เฮียนจบแล้ว ไปขึ้นไปนั่งรถถ่ารถ เขาว่าสองติ๊บ ว่าบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เมือว่ะ <laughs> เพิ่นบ่ให้เมือ เห็นอยู่กินข้าวนี่ก่อน แม่เราว่าบ่ ลืมหมดข้าวเลย บ่สิกินข้าว บ่อยากเลยบาดนี้ อ่ะ กระเป๋าเจ้า กี้คือว่าสิกินข้าวก่อนเหรอ เพิ่นว่าสิให้เมือโลด โอ้ อดเอาก่อนว่ะ อ่ะเนาะ เมือเลยเด้อบาดนี้ กระเป๋าขึ้นไป ใส่ตักเอาเว้ยกระเป๋า
กินไม่ขึ้นเลย
หึ บ่ได้มีหยังบ่
พุ่นบ่
เอ็งสิพุ่น
นี่อยู่นี่
เด้อ ไป บาดนี้ กันเลย เมือบ้านเฮาบาดนี้
บ่ได้ลืมเกิบบ่
เกิบแม่ถือมา
มื้อนั้นเอาแล้วบ่น้ำพันน่ะ
เอาแล้ว
เออ
เฮาว่าเขาก็โทรตาม
ได้เขามาหานำอีกได้ห้องนี้ ให้ลืมเกิบ เขามาหาอีก มาหาบอกอีก
ลืมหมดเกิบเลย อะไรแล้ว
โจมขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นมาเลยวะ บ่ได้
บ่จังลืมเลย บ่ได้คือชวนมันมีเกิบเลย
ลืมเกิบเลย ไป พอดีเมือหม่องร้านอาหารสุก มันชื่ออาหารสุกเมือให้พ่อกิน เฮาจังแล่นออกมากินอยู่เนาะก็ได้เนาะ
ไปซื้อหลายนะ
ก็อันนั้น
ซื้อลำเล็ก
ปิ้งปลานะให้สาวนั่นได้ พ่อเรากินยังบ่ได้แล้วว่ะ พ่อผู้เจ็บท้องนะ เราว่าเราอยากขอซื้อ
อ๋อ
ผู้ในพ่อเราเจ็บท้อง
บ่ ใกล้กันบ่
ใกล้กันนะ
ใกล้กับมีแม่บ่
บ่ ผู้พัดไป
โอ้
ผู้ที่ว่าเจ็บคือปู่นะ
ผู้คนคำนะ
ผู้ได้อยู่บ้านหม่องอันบ้านนั้น
บ้านหยัง
ธาตุโพน
อ๋อ อยู่ธาตุโพนบ่
แม่งเก่งโปกเลย
บ่ ธาตุโพน เฮาคุยกับเราแล้ว เราขอซื้อ เราพอเรากินได้แต่ปลา หมูก็กินบ่ได้
อ๋อ อยู่ที่ธาตุโพน
อันนี้ก็ได้นะ
บ้านนาคำ
เอาให้ไว้เราเลย อีแม่ว่าบ่อยากซื้อแต่บ้านนี่ นั่งดีเด้อกระเป๋า <laughs> ซื้อตักไว้
บ่ได้ลืมหยังแล้ววะ
บ่เบิดนี่แหละ เก็บ
มาแล้ววันนี้ มีแต่เมือกินหือกินยาเพิ่นแล้วกะเพิ่นกะ
ตามที่เพิ่นบอก
ติดตามเบิ่งว่าไข้ขึ้นก็โทรมา หรือว่าเป็นจังใดก็โทรมาเด้อ
มาต่อยาก็มาได้
ต่อยา
มาต่อยา
เพิ่นว่ายาน้ำใจเอาน้ำเพิ่นได้เพิ่น แต่บ่ได้แพงบ่ได้เพิ่นน่ะ โทรมา เจ้าอยากเอาตาย
เออ ว่านั่นก็มาเอานำเพิ่นก็
มันยืนเอาโลด
มันนั่น
ยืนนำเพิ่น
เที่ยวลง 400,000 500,000 หนึ่งรอบเพิ่นน่ะ
เพิ่นตรวจพ่อได้เด้ แม่น ตรวจเห็นนะ
ตรวจพ่อพยาธิเฮา ดีแต่เพิ่นพ้อฮะเนาะ ผู้อยู่ใน
มันบ่พ้อคืออันสาวนั้นเว้ากินนี่ติ อัน
ไปฮอดก่อน ตรวจอันบ่พ้อ
ขอนแก่นก็ยังบ่พ้อแล้วว่ะ
แม่น
ผู้เจ็บท้องนะ
แม่น
มันอยากจองสันหลังแล้วติ
กะซั่นน่ะ พยาธิของคนบ่คือกันเนาะ
ตรวจบ่แม่น
ทีแรกนั่น ทำอิดอันอยู่แก้งกอกนั่น ว่าตับเด้น่ะ แพทย์เพิ่นว่าตับโลด มะเร็งตับโลด
กะสิตาตรวจหายากแบบซี้น่ะ กะสิแม่นนั่น โรคนั่นแหละ
จะเร่งเด้
ให้ทอลงไปซื้อยาแทงก้นให้แม่อีกมาไว้
โอ้ รถบ้านเฮา
ไป
บ้านน้อย
อ่ะ แม่ลืมเครื่องหยังอยู่บ่
เบิดอันกินนี่ นั่นบ่ เบิดเท่าใดกินนี่
400,000 ปลาย
โอ้
400,000 500,000 เวลาเพิ่นเอิ้นนั่นโดไปจ่ายค่า
แต่ละเทื่อก็บ่ต่ำกว่า 4-5 แสน
จักมันหยังในเช้านี้ก็เพิ่นมาเอาแล้ว
เพราะว่าตอนแลงกับตอนเช้านั่นจ่ายไว้แล้วเมื่อวานนี้เด้ แต่ว่านี่อันค่ายาที่ว่าเฮาเอาเมือกิน แต่คลำได้กินนะบาดนี้เมือกะ
เมือกะคลำได้กินข้าวเหนียวแล้วเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นบ่กินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวน่ะบ่พอกิน
แต่โทรให้สาวเย็นหุงข้าวไว้ให้
บ่พอซิม
บ่ต้องซิมข้าวเหนียวก็บ่แล้ว บ่แล้วก็อดกิน เพราะว่าบ้านเฮาน่ะเคยกินข้าวเหนียวเนาะ
สิซิมลองเบิ่งหน่อยหนึ่งบ่ได้เด้
บ่แล้วเด้บ่ ปั้นเบิ่งว่ะ เพิ่นสิเน้นบ่ให้กินข้าวเหนียวก่อนช่วงระยะนี้ คือเพิ่นเว้าว่าย่างกินไล่นั่น ตอนเช้ากินข้าวเหนียว ตอนแลงให้กินข้าวเจ้าซี้นะ กินข้าวเหนียวคาบหนึ่ง ข้าวเหนียวตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงนี่คือให้กินข้าว
เจ้า นั่นก็กินข้าวเจ้าแล้วแหละ มันข้าวเจ้ามันก็นั่นอยู่
โอ้ เพิ่นแบบบ่อยากให้เน้นแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเด้ เพิ่นอยากให้ผสมผสานกัน
เพิ่นว่าข้าวมันมาใหม่เฮานี่ เพิ่นว่ามันหวาน
น้ำตาลหลายแล้วเนอะ นั่นนี่
บัดลุงพงษ์บัดเราบ่ได้ว่าเว้าในนั้น บ่ได้สาตาย้อนข้าวเฮาบัดแม่นที่คือตามแพทย์ตามหมออยู่
อย่าเว้าอันนั้นนะ
บ่ได้ เอ้า มันบ่ได้สาตายย้อนข้าวแล้ว แม่บ่แม่นสิว่า
ตายย้อนพยาธินี่นะติ
ตายย้อนพยาธิโต
มัน
แบบว่าข้าวน่ะมันมีอัน
มีธาตุน้ำตาล
ธาตุน้ำตาลหลาย
แล้วว่าสูเป็นคนจีนคนเวียดน่ะคือแล้วว่า บ่ได้ลุงเฮาอยากคลำเบิ่งว่าทุกคน โอ้ยเนาะ
เชื่อแล้ว ตอนนี้เราก็หันเบิ่งปึงอยู่ <laughs> ไปเนาะ กำลังสิเมือส่งบัดนี้เนาะ ฮอดแล้ว เปิดฝาท้ายรถเป็นยังพ่อ เมารถแล้ว ยายกะ มาเปิดฝาท้ายรถพ่อจะลงไง
เปิดยังบอกมันสิเบิดแล้ว
บ่ได้
เปิดมันเบิดเลย
ไป ฮอดแล้วเนาะ
ลงไป ผมไว้ก่อน
ผมไว้พื้นเนาะ ถุงยางมันขาด ไหนไปแล้วไป
มอนไปชอบมาหน่อยนึง
อยู่ถุงยางได้บ่แม่นบ่
แม่นบ่
คือว่ามีถุงยางในรถเลย
เอาไปแล้ว
ถุงยางนี่บ่มีบ่แถวนี้ เอ้า <laughs> แต่ว่าในเตียงมันไม่มีอะไร
ว่าอย่าคิดเอาออกมานอนอยู่นอก
เออยังอยู่นั่นผมอยู่เตียงมาบ่ได้เอาไปคืนบ่ได้บ่ ไป ไอเดี๋ยวเจ้าไปน้ำล้างเด้อของกินนะติ๊บข้าว
ไหน
นี่นะเดี๋ยวมาเอาไม้ไป
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ผู้
เฮ็ดได้นะอากิเฮ็ดอีก
เอาไปส่งก่อนยังมาเอาไม้ยังมีผู้ในรถผู้ ติ๊บข้าวนะให้พ่อติ๊บหนึงเด้อ เขาเมื่อยังเป็นข้าวเย็นได้ ผู้อยู่ฟังผู้ เป็นตะกร้าของกินนะ ตกกระตา ได้ข้าวหนึ่งบักลายนึงว่าเอาชีนั่นเอาชีกินข้าวพากันฮู้ว่าสิได้เมื่อหรือบ่กินข้าว
เอาแล้วขึ้นเลย
ติ๊บหนึ่งติ๊บตัวใหญ่อะ
ของทิพย์บ่น่ะ
ใส่ถุงยางไว้มันจะพืชนะติดเขา
มองได้ว่าสิหิวลงเลย บ่ติ๊บตัวนั้นของเราตัวนี้ของเขา
เอาทิพย์
ใหญ่ตัวได้ใหญ่ตัวนี้
ตัวได้เก่าด้วยนะ
โอเค หมดบ่ ไปบ่ละ ไปไป บ่ละบ่มล้างรถนะ ไป เอ็มเอาเอ็มเอา มาละของฝากไว้ ไป <laughs> เอาไปอาทิตย์นี่คนละสองเทื่อเลย อ่ะพายกับกระเป๋าประตูนี่อ่ะ สบายดีก่อนสบายดี อ่ะ
เขาผ่าบ่นี่
ของฝาก
คือข่อยไปเพื่อนแท้นี่
ของฝากของต้น เฮ้ย เอ บ่เฮากินเนาะใช่อาหารชุกก็ใช่ชื่อกินเจ้านะ
นี่เด้นี่เด้
เอาไว้เห็นไปนอกนะกระตาแต่กระตาเฮานี่แหละ
นั่นกันอาหาร
เป็นแม่นแกงแต่ อาจจะเย็นแหละ แตง
มันถามหาตู้บ่
ที่เขาไว้แล้วอุ่นเนาะเดี๋ยวจังนะ
ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาหยังก็บ่ได้มีบ่ได้ชื่อหนุ่มดิ
แต่เอาหมากบ่หมากน้ำลุงมาลูก
เอาว่ามาเนี่ยบ่
เอาหมากน้ำลุงมากินขนมบ่
เอาไว้เนี่ยมาเนี่ย
ลงลงให้ไปตู้น่ะคืออะไร
อันนี้มาเนี่ย
เออ
เอาว่ามาเนี่ย
เห็นบอกกระเทิงมันเข้าห้องน้ำบ่ เอ
แล้วเห็นที่ใดก่อนเห็นที่ใดก่อน
อ ขอบใจก่อนขอบใจก่อนนมมือนมมือลูกนมมือ
ทุจ้า
เห็นไปไหนเห็นไปไหน
กูจ้าก่อน
มือนี่ครับ
ทุจ้ากันทุจ้ากัน
เอ็ม ทุจ้าโอ้ยมันอยากจ้ะ
บ่ให้
นี่นี่นี่ครับ
ทุจ้ากัน
ทุจ้าค่ะ
ใจหามขอบใจ
เข้าใจ
ขอบใจสิขอบใจ
บ่
ขอบใจกัน
เข้าใจอ่ะ
แต่มาแรงนะสิลงมาใหม่ เอาอีหล่าลงมาเลย
เอาไหมหมาเนี่ยก็ไปกิน
นี่เอาในได้นี่นะ
เนี่ย
เอาดิ
แต่คนขึ้นเทิงพอละ
เนี่ยหมานี่ที่แตก
มันเน่าเลย
เน่าที่
เน่าอ๋อ
นั่นนั่นอยู่ได้อ๋อ
ทีมรถเน่าละเน่าบัดหมากเลย
เน่าหมดเลย ไป
แพ้มาน้ำเลยแพ้
เอานั่นนั่นไป
เพราะว่า
พระตาพระโจบ่เอา
ให้เขาชิไว้
เดี๋ยวตามมัน
ไปต้องบอก
ไม่ได้นะ
ลูกไอ้
แพ้ให้นะ บ่แพ้ให้
ลุงพิง
บ่
แพ้ให้เจ้าลูก
ลุงพิง
เฮ็ดแล้วบัดนี้เอาให้ได้เฮ็ดได้
ทุจ้า
เฮ็ดได้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจลูกค่ะ
ไปไปไปเอ็มไป
ป้าสิไปอันเบี้ยก็เด้อหามเด้อบ่ไม่ตู้เด้อ
น้อยค่ะ
แต่บ่แรงป้าสิลงมาเด้อ
เอาหนุ่มนี่
เห็นบ่
ไม่อยาก
บ่ยากโอ้ย
เอาเอ้ยพิงลงมาเล่นน้ำบ่มาแรง
ไอ้พิงมาดินะบ่
บ่
พิงมาได้พิงไม่ได้ของยังที่นอนได้กินนะ ในป้ามาได้ของน่ะ
นอนนะ
ไปนอนเลย
เอาเก็บขึ้น
ไอพิงอะไอพิงกะขี้ให้ไอแพ้ของน้ำอยู่ เออเดี๋ยวชื่อปลาขาวมาให้ หากินนั่นนั่นไปก่อนก็เพียดไปก่อนเด้ออย่ากินเด้อพวกชิ้นพวกหยัง
กบไปตัวยังตายไปได้ โอ้
อ่ะเนาะบัดนี้
ไป
เก็บขามเก็บขึ้นไปเทิงผู้ ใช่ เออไปบอกน้องบ่อามนิ่มน้องบ่ เออเอาหมากไปให้น้องน้องกินไล่ว่าไปให้แม่น้องนะกิน เออ เบิ่งเอาเลยถึงหัวน้องแตกก็แห้งนะ ป่ะเนาะพอดีแม่ขึ้นทางเฮือนได้ให้เรากินกินหือกินยาตรงเวลาเด้อ บัดนี้ไว้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กับทั้งสบุนกับก่อนอื่นเนาะ ก็อยากขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แรงใจตลอดมาตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทั้งแม่สบุญก็กลับมาแล้ว แต่หมอเนาะนอนห้องหมอ2 คืนกับ3 มื้อมื้อที่3กลับมาเนาะ ก็เพิ่นว่าเกี่ยวกับหัวใจหรือว่าความดันเบาหวานเนาะก็ลงแล้วเพิ่นนะมีแต่ เพิ่นให้เอายามากินแล้วก็ติดตามเบิ่งอาการว่าเฮาได้อยู่ในบ้านในเมืองเอา พอนอนอยู่ห้องหมอแม่เนาะบ่อยากนอน เมื่อยเพิ่นว่าเนาะ พอเป็นไผกับบ่มีไผเราบ่อยากนอนพ่อพี่น้องเลยแต่ว่าทางลูกๆก็ถามเพิ่น ว่าอยากให้เพิ่นนอนก่อนเนาะ โดย วันนี้ไปเนาะโทรมาวันนี้ สั่งรถ ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดีน้องอยู่ซ้าย
โดยสบายดีอ้าย
โดย
เฮาอยู่เฮือนอ้ายตอนนี้เฮาอยู่เฮือนอยู่มาส่งแม่ตู้อยู่เฮือน
เพื่อนโตนะหมอดูว่าเพื่อนแม่โต
เฮือนแม่เฮา
อืม
โดย
หมอลุงคิดว่ามีใครอยู่ตรงหมอเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเมื่อคืนนี่
โอ้
กลับมาแต่สวรรค์เด้อก็เลยไปแวะ
โดยบ่เป็นหยัง
นึกว่าจะโตเพื่อนมา โดย
โดย
โอเคโอเค
โดยโอเคอ้ายวิ ทางลุงเคิมโทรมาเนาะเขาถ่ายคลิปอยู่อ้ายตอนนี้
โดย โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยตั้งแต่ปีใหม่ปีเก้าบ่เห็นหน้าเห็นตาเลย
โดยได้ยินว่ามีแนวเอาให้ก็เลยโทรหาไอ้ลุงกับมักคือหยังกันมีแนวเอาให้เนี่ย
โอ้มีแล้วมีแนวหายลูกแล้ว
ตัวซ่องกับป้าไปจักบ่
ช่องป้า <laughs> ช่องข่าวบุญ
ได้ เอามาด้วยนะซ่องกับป้าก็เอาให้เนี่ย
เลย
ปีใหม่พอดีเจ็บบุญเจ็บกินเนี่ย
นี่ข่าวว่าจะขึ้นเซปูนบ่อ้ายมานี่
โน้ยกำลังมาสิออกจากเรือนเลยโทรหาเจ้าก่อนนึกว่าเจ้าอยู่เรือนน่ะนะว่าสิได้แวะหาว่า
โอ้ยังอยู่เฮือนไม่ตู้ตอนนี้
โอเคโอเคเนี่ยผมเป็นหยังกัน
โดยโดยโดย
เจ้าเจ้า
โดยอ่ะสบายดีได้เด้อ
โดยสบายดี
ลุงเฮิมโทรมาพ่อพี่น้องเลยเมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาว่าสิ ไปหายุงหมอเนาะพอดีมันกลับมาแต่สวรรค์เด็กเราก็เลยบ่ได้ ไม่นั่นแล้ววะ อะดูมาพี่ก่อน เลยเราก็เลยว่าสิว่าได้ยินข่าวว่าจะบุญสิมีแนวให้เลยโทรหา แล้วป้าสิไปเวียกก่อนเด้อป้าไปสบายดีก็เด้อเด้อ อยู่นำแม่เย็นอย่าหายเด้อ โดยเถอะ เอาดูโดย เอาดูโดยเอาเพลงป้าก่อนเพลงป้าก่อนแล้วป้าจะไปเรียกไว้ ไว้ ไว้เดี๋ยวไว้ เอาบอกขนมเอาบอกขนม เอายังเอายังแน่เอายังแน่บอกป้าดู เอายังแน่ เอานม ไปโอเคบัดนี้ขอตัวไปเวียกก่อนเด้อเนาะโดยอ่ะเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยพี่น้องเลยแต่ทางว่าทางมีเนาะ
เนาะ
ปากกระแตกเฮ้ยพี่น้องเลยโอ้อากาศหนาวอากาศเย็นเนาะ
ก็หนังจอด
อากาศหนาวอากาศเย็นในทางเขาเฮือนพร้อมเฮ้ยพี่น้องเลย <laughs> ทางน้อยอลอดอลอดเนาะ ส่วนนายก็มิแต่มาก็มิแต่ลงอยู่พุ่นย่างเขามา
น้อยก็รถน้อยก็ไปฮอดใครอยู่บ่ฮอดซัก
<laughs> หมูฮอดเฮือนแม่จอดอยู่พี่หรือยังเขาไปอีก
ต้องจอดเข้าไปอีก
ว่าทางเพิ่นหันไปเป็นทางแบบ ต่างคนต่างเฮ็ดหัวเนาะ มันเลยแบบเนี้ยแล่นรถแล่นลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ได้คอมเมนต์มา และก็ให้ทางแม่ตู้หรือว่าทางแม่สบุญเซาไวๆ เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหมดสู่สุคนที่เข้ามาส่งคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่เนาะก็กลับมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มีแต่เอายามากินบาดนี้ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็คลำความอยู่ความกินนี่แหละสำคัญที่สุดเนาะ โดย ไป้า สำหรับคลิปนี้มีแต่ทางสบุญสิขอโตไปเวียกไปงานก่อนเด้อเนาะ ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีเด้อ บ่สุสุคน โดย